สวัสดีครับปะกันแล้วนะครับ กินเที่ยวเสน่ห์ครัวไทยยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราได้แกงฮังเลมาเราจะมาทำคั่วโฮะครับ
Audio Jungle.
เอาละครับ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ ก็มีแกงฮังเลสองถุงนะครับ แล้วก็แกงหน่อส้มครับ อันนี้มันเหลือเราเลยเก็บไว้นะครับ ก็จะเป็นผักต่างๆนะครับ จะเป็นพวกผักแกงแคนะครับ ก็จะมีใบโกสน ผักละ ผักแคบนะครับ แล้วก็จะมีบะเขือ ถั่วฝักยาวนะครับ บะเขือพวงครับ พริกขี้หนูครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ วุ้นเส้นครับหนึ่งห่อครับ เกลือกับชูรสอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะครับ หอมขาวทุบครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ใส่หอมขาวลงไปครับ ผัดให้มันหอมครับ หลังจากนั้นก็ใส่แกงหน่อส้มที่เหลือนะครับ ลงไปครับ แล้วก็ใส่บะถั่วบะเขือครับ คั่วบะเขือ ถั่วฝักยาว พอให้มันสุกไปให้บดีนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่ตะไคร้ซอยครับ พอบะเขือ และถั่วฝักยาวสุกมาให้ดีเราก็ใส่หางแกงฮังเลครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือชูรสครับ พอคั่วได้สักพักก็ใส่ผักต่างๆครับที่เราเด็ดไว้นะครับ พอผักใกล้จะสุกเราก็ใส่วุ้นเส้นนะครับ แกงของเราก็สุกเรียบร้อยนะครับ พร้อมรับประทานได้แล้วครับ